วิธีทำสมาธิแบบง่ายๆ ให้เริ่มต้นได้ดังนี้ 1. หาเวลาที่สงบ เลือกช่วงเวลาที่คุณไม่ถูกรบกวน เช่น เช้าหรือก่อนนอน นั่งในที่สงบไม่วุ่นวาย 2. นั่งท่าสบาย นั่งขัดสมาธิ ถ้าไหว หรือบนเก้าอี้ก็ได้ หลังตรงแต่ไม่ตึงเกินไป มือวางบนตักหรือวางบนหัวเข่า 3. จดจ่อกับลมหายใจ สูดเข้าลึกๆผ่านจมูก แล้วปล่อยออกทางปาก สังเกตความรู้สึกของลมหายใจเข้าออก ถ้าจิตฟุ้งไป ค่อยๆนำกลับมาที่ลมหายใจ 4. สังเกตความคิด ไม่ต้องพยายามขับไล่ความคิดออก เพียงสังเกตแล้วปล่อยให้มันผ่านไป เหมือนเมฆบนท้องฟ้า 5. เริ่มต้นสั้นๆ เริ่มจาก 5-10 นาทีต่อวัน ค่อยๆ เพิ่มเวลาเป็น 15-30 นาทีเมื่อชิน 6. สิ่งช่วยเสริม อาจฟังเพลงสงบ หรือใช้เสียงธรรมชาติช่วยโฟกัส ทำเป็นประจำทุกวันจะช่วยให้จิตใจสงบและมีสมาธิมากขึ้น ดีครับ ผมจะทำคู่มือสมาธิ 7 วัน ให้คุณฝึกตามทีละวันแบบง่ายๆ และเห็นผลเร็ว คู่มือสมาธิ 7 วัน เริ่มต้นง่ายๆ วันหนึ่งทำความคุ้นเคยกับการนั่ง เวลา 5 นาที วิธี 1. นั่งตัวตรง มือวางบนตัก 2. หลับตาเบาๆ 3. สังเกตลมหายใจเข้าออก 4. ถ้าจิตฟุ้ง ให้ค่อยๆ กลับมาสังเกตลมหายใจ 2. วัน 2 สังเกตความรู้สึกในร่างกาย เวลา 5-7 นาที วิธี 1. นั่งเหมือนวันก่อน 2. สแกนร่างกายจากหัวจดเท้า 3. สังเกตว่าตรงไหนตึง ตรงไหนสบาย 4. ปล่อยความรู้สึกนั้นโดยไม่ตัดสิน 3. วัน 3 โฟกัสที่ลมหายใจอย่างเดียว เวลา 7-10 นาที วิธี 1. จดจ่อกับลมหายใจ 2. สูดเข้าปล่อยออก 3. ถ้าจิตฟุ้ง ให้บอกตัวเองเบาๆว่า ฟุ้งอยู่ แล้วกลับมาที่ลมหายใจ 4. วัน 4 การสังเกตความคิด เวลา 10 นาที วิธี 1. นั่งสงบ 2. สังเกตความคิดที่เกิดขึ้น โดยไม่ตัดสิน 3. ให้คิดผ่านไปเหมือนเมฆลอยบนท้องฟ้า 5. วัน 5 การใช้คำสั้นๆ ช่วยจิตใจ เวลา 10-12 นาที วิธี 1. นั่งสงบ 2. สูดเข้า นึกว่าสงบ 3. ปล่อยออก นึกว่าสบาย 4. ทำซ้ำๆ โฟกัสไปกับคำ 6. วัน 6 การฝึกสติในชีวิตประจำวัน เวลา 10-15 นาที วิธี 1. เลือกกิจกรรมง่ายๆ เช่น เดิน หรือกินข้าว 2. โฟกัสกับสิ่งที่ทำ เช่น เวลาเดิน รู้สึกเท้าแตะพื้น 3. สังเกตรสชาติ สี กลิ่น และสัมผัส 7. วัน 7 การรวมทั้งหมด เวลา 15-20 นาที วิธี 1. นั่งสงบ 2. เริ่มจากสังเกตร่างกาย 3. สังเกตลมหายใจ 4. สังเกตความคิด 5. ใช้คำสั้นๆ ช่วยโฟกัส เป้าหมาย รู้สึกสงบ และมีสมาธิครบทุกด้าน เป้าหมาย รู้สึกสงบ และมีสติครบทุกด้าน เคล็ดลับสำคัญ ทำทุกวันเวลาเดิมจะช่วยสร้างนิสัยสมาธิ เริ่มสั้นๆ แล้วค่อยๆ เพิ่มเวลา ไม่ต้องกังวลถ้าจิตฟุ้ง